สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๋มขอมาแบบมืดๆหน่อยนะคะ อย่ากลัวปุ๋มนะคะ <laughs> ทุกคนคะทุกคนเคยทำคุณคนไม่ขึ้นบ้างไหมคะ มีใครเคยทำคุณคนไม่ขึ้นบ้างนะคะ ยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าทุกคนนะคะ แก้ไขปัญหายังไงนะคะ หรือว่าทุกคนทำยังไงเพื่อที่จะลืมคนที่เราทำคุณกับเขาไปเนี่ยนะคะ ทุกคนทำยังไงคะสำหรับตัวปุ๋มนะคะ ปุ๋มทำตามแบบนี้นะคะ อันนี้คือปุ๋มแชร์จากประสบการณ์ของปุ๋มนะคะ คือปุ๋มไม่รู้ว่าทุกคนทำยังไงนะคะ แต่ถ้าใครมีไอเดียดีๆ มากกว่าที่ปุ๋มพูดนะคะ ก็แชร์กันได้เลยด้านล่างนะคะ ปุ๋มจะได้รู้ว่าอ๋อ มันทำอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับตัวปุ๋มนะ ปุ๋มทำแบบที่ปุ๋มจะพูดในคลิปเนี่ยแหละนะคะ ลองไปฟังกันเลยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เมื่อวานนะ มีพี่สาวที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ ขอเข้ามาบอกว่าน้องปุ๋มคะน้องปุ๋ม Request Room ใช่ไหมคะ พี่ขอให้น้องปุ๋มนะคะ แชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ พอดีว่าพี่นะคะ พี่เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ก็คือทำดีกับเขาแทบตาย เขาก็ยังอิจฉานะคะ ปุ๋มก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เจอเหตุการณ์นี้มานะคะ แล้วก็ปุ๋มเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำคุณคนไม่ขึ้นมาเหมือนกัน บางคนนะคะบอกว่าควรจะชินได้แล้วป่ะ ทำคุณกับคนไม่ขึ้นขนาดนี้นะคะ คือทำดีกับใครแล้วผลที่ได้รับคือศูนย์นะคะ แล้วบางคนเจอแบบนี้จนชินชาไปนะคะ บางคนนะคะถึงกับต้องพูดว่า ฉันไม่มีเพื่อนก็วันนี้แหละแม่ง <laughs> ทำไมเราทำดีกับเขานะคะ สารพัดสารเพนะคะทำไมเขาไม่เคยเห็นค่าทำไมเขาไม่เคยมองย้อนกลับมาหาเราทำไมเขาไม่เคยมองเห็นความดีของเราเลยนะคะทำไมเขาถึงเป็นคนเช่นนั้นทำไมเขาต้องอิจฉาเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาไม่มองย้อนกลับมาหาเราไม่เป็นไรนะคะ แต่เขานะคะไม่ให้เครดิตเราด้วย และที่สำคัญไม่เคยพูดถึงหรือว่ากล่าวถึงเราในด้านดีๆของเราเลยนะคะ และไม่หนำซ้ำนะคะ ยังเอาเราไปนินทาหรือว่ามาแถมด้วยอิจฉาเราอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่ปุ๋มเคยเจอมานะคะ แล้วปุ๋มทำยังไงรู้ไหมคะทุกคนคะ ผมอยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะ คือคนเรานะคะร้อยพ่อพันแม่นะคะ คือมาไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นนะคะ บางคนเขาก็อาจจะมองเราแค่ภายนอกนะคะ บางคนอาจจะมองเราที่จิตใจนะคะ นี่ก็คือสัจธรรมของชีวิตเช่นกันนะคะ คือมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาคิดยังไงกับเราก็แค่นั้นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราเจอคนแบบนี้ เจอคนที่ขี้อิจฉาหรือว่าเจอคนที่เราทำคุณเขาไม่ขึ้นแล้วเนี้ยนะคะ เราจะทำยังไง เราถึงจะรู้สึกสบายใจแล้ว เราจะรู้สึกมีความสุข เอาอย่างนี้เลยก็แล้วกันนะคะ ให้ทุกคนคิดแบบนี้ค่ะ คนในโลกนี้มันมีทั้งคนที่ชอบและก็ไม่ชอบเรานะคะ คนที่ไม่ชอบเราต่อให้เรานะคะทำดีกับเขาแทบตายนะคะ เขาก็บอกว่าเราไม่ดีอยู่ดีนะตรงกันข้ามถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบเรานะคะ ต่อให้เราเป็นคนที่ไม่ดีมากแค่ไหน หรือว่าทำไม่ดีกับเขามากแค่ไหนนะคะ เขาก็ยังคิดว่าเราดีนะคะ นี่คือสัจธรรมของชีวิตเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรทำยังไงรู้ไหมคะ เราควรจะปล่อยวางและก็ปลงนะคะ นี่คือสองคำที่เราควรท่องไว้ในใจนะคะ ไม่ต้องไปอะไรกับคนพวกนั้นมากมายนะคะ มันไม่ได้ค่าอะไรนะคะ ให้เราคิดแบบนี้นะคะ เมื่อเราทำดีกับใครแล้วนะคะ ให้เราลืมนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราได้กุศลกับบุญนั้นแล้วนะคะแต่ถ้าใครทำดีกับเรานะคะ ให้เราจำนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราจะต้องรู้จักคำว่ากตัญญูรู้คุณ เมื่อเราได้สร้างกรรมดีกับใครก็ตามนะคะ ไม่ต้องไปคิดทวงบุญคุณกับเขานะคะ จิตใจเราก็จะเป็นสุข จิตใจเราก็จะไร้ทุกข์นะคะ มันทำให้เรารู้สึกปล่อยวางแล้วก็ปรงนะคะ แล้วเราก็จะพบสุขนะคะ คิดดี ทำดี พูดดี ชีวิตมีสุขค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ จะบอกอย่างนี้ค่ะ คนที่ขี้อิจฉาหรือว่าคนที่อิจฉาเรานะคะ เขาเป็นพวกที่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ หรือที่พูดง่ายๆก็คือว่าเขาเป็นพวกที่ไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่รู้ว่าลำดับความสามารถของตัวเองอยู่ตรงไหนนะคะ เลยเกรงหรือว่าระแวงว่าคนอื่นจะเก่งกว่า จะฉลาดกว่า จะมีความสามารถมากกว่านะคะ แล้วทำให้ เขาพยายามดึงเราลงมาต่ำหรือว่าดึงเราให้มาเสมอกับเขานะคะ นี่คือพฤติกรรมของคนที่อิจฉา และผมจะบอกอย่างนี้นะคะ ความอิจฉาเนี่ยหรือว่าความที่เราเป็นคนที่ขี้อิจฉาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นแหล่งความสามารถหรือว่าลำดับความสามารถของตัวเองนะคะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง เลยกลายเป็นว่าเราไประแวงคนอื่นนะคะ มันก็เลยเกิดความอิจฉาขึ้นมานะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้อะไรมากกว่านี้นะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปด้านบนที่ปุ๋มให้ลิงก์ไว้นี้ได้เลยนะคะ